สวัสดีค่ะ มาดูดวงความรักรายวันกันนะคะ ดูได้ทุกลัคนาแล้วก็ทุกราศีนะคะ รวมถึงดูได้ทุกสถานะความสัมพันธ์ด้วย พลังงานของคุณในวันนี้ได้8ถ้วยกลับหัวนะคะ พลังงานของคนรักหรือว่าคนที่จะเข้ามาอัศวินถือดาบขึ้นกลับหัวเหมือนกัน ในวันนี้เนี่ยคุณอาจจะได้ย้อนกลับนะคะ ไปทำอะไรที่เคยทำค้างไว้ในอดีตนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัว ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณทบทวนนะคะ เรื่องราวของอดีตนะคะ หรือว่าหวนนึกถึงอดีตเก่าๆก็ได้ ถ้าเป็นคนที่มีคนรักอยู่ในปัจจุบันก็อาจจะหมายถึงการให้โอกาสกันนะคะ การเปลี่ยนใจ การเดินกลับไป การให้โอกาสความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ คนรักของคุณวันนี้ได้ไพ่อัศวินถือดาบขึ้นกลับหัว วันนี้ถ้าใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย แฟนอาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวนะคะ เรื่องเกี่ยวกับงานความไม่ลงตัวอะไรต่างๆ การตัดสินใจยากๆ แล้วก็ถ้าคุณอยากให้เขาทำอะไรให้เนี่ย อาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวค่ะ เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เขาโฟกัสนะคะ ก็พลังงานไพ่ Oracle ขึ้นมาว่า not the right time ก็คือไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ unrequited love นะคะ ก็คือไม่มีเวลาให้กันนะคะ ก็ถ้าคิดหวังอะไรอยากจะให้เขาทำอะไรให้เนี่ยอาจจะต้องเลื่อนไปก่อน กรณีคนโสดเนี่ยพลังงานของคนที่จะเข้ามาเป็นอัศวินถือดาบกลับหัวก็คือคนที่มีความลังเลใจ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของชีวิต background เขานะคะ เรื่องส่วนตัวเรื่องอดีตอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนคนนี้เนี่ยถ้าคุณเจอในวันนี้นะคะเขาจะเป็นคนที่ยังไม่ได้มีความพร้อมแบบ 100% นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะตกหลุมรักกันแล้วสามารถสานต่อได้เลยทันที แต่ไม่ได้แปลว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยไม่สามารถคบหาได้นะคะ เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องใช้เวลานะคะ ในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะ